ครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ตัวนี้แหละครับ เป็นการสืบหาว่า pressure ของกระบอก กระบอกแขนเรานี่แหละครับ กระบอก stick กระบอก arm นี่หายไปไหนนะครับ หลังจากเราวัด pressure แล้วก็ปรับแต่งทุกตัวแล้วนะครับ ก็คือ จบที่ตัวเดินก็ปกติซ้ายขวา ห้าร้อย พี เอส ไอ ห้าพัน นะครับ โทษที มุงกีก็จบที่ ห้าพัน ยกแขนขึ้นลงก็ ห้าพัน สวิงได้ตามปกติครับ สเปค เหลือที่แขนเข้าแขนออกนะครับ แขนเข้าแขนออกแขนเข้าเนี่ยแตะมาที่ สามพัน นิดๆ แล้วก็วูบลงไป แขนออกนี่ที่ สองพันห้าร้อย พี เอส ไอ ก็ทำการไล่มาหลายจุดแล้วนะครับ จุดแรกก็คือไล่ดูที่ relief valve นี่นะครับ relief valve ตัวนี้ ตัวนี้เป็นของมุงกีนะครับ แต่เหมือนกันก็เลยทำการเอาออกมา เปลี่ยน O-ring แล้วก็ทำเข็มใหม่ เสร็จแล้ว ก็ย้ายมาอยู่ที่ตำแหน่งของมุงกีนะครับ ลองวัดดู พบว่า pressure แตะขึ้นมาที่ หกร้อย พี เอส ไอ นะครับ แล้วก็สลับเอาตัวของมุงกีตัวนี้นะฮะ มาใส่ของแขนที่ตำแหน่งเดิมเขาอยู่ที่ ห้าพัน สรุปก็คือวาล์วยังดีอยู่ครับ เพราะว่าตัวที่เราเอาไปซ่อมมานี่ pressure แตะเข้าที่ หกพัน พี เอส ไอ เลยนะครับ สูงมาก นะครับไอตัวนั้นเป็นของมุงกี จากนั้นก็ทำการไล่ทดสอบดูว่ารั่วที่กระบอกหรือเปล่านะครับ แรงดันไฮดรอลิก ทดสอบแล้วนะครับ ก็ทำการอุดสายตรงนี้ครับ อุดสายน้ำมัน ที่จะเป็นตัวยืดกระบอกนี่แหละครับ อุดสายและทำการวัด โดยไม่ให้น้ำมันผ่านไปที่กระบอก ก็พบว่า แรงดันก็ยังอยู่ที่เดิมเลยครับ สองพันห้าร้อย พี เอส ไอ ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ ในขณะที่เย็น ลำดับต่อมาก็ทำการถอดวัด วัดแรงดันที่มาจาก control มือนะครับ สัญญาณแรงดันต่ำตรงนี้นะปลายสาย pressure ก็แตะอยู่ที่ หกร้อย พี เอส ไอ ก็โอเค และลำดับที่สี่สุดท้ายก็เลยถอดฝาครอบ spool วาล์วดึง spool วาล์วขึ้นมาดูนะครับ spool วาล์วขึ้นมาแล้วก็พบว่า มีรอยไหม้นะครับ มีรอยไหม้ที่ตัว spool วาล์วเลยแหละครับ รอยไหม้คล้ายๆกับเหมือน เหมือนโดนความร้อนสูงอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ตัว spool วาล์วนี่ ความเงานะครับที่ชุบโครเมียมมานี่หายไปเลยครับ เออ เหมือนมีการขัด มีการขัดขัด spool วาล์วมานะครับ ก็สรุปตรงนี้ได้เลยนะครับว่าน้ำมันในรั่วตรงนี้แล้วล่ะครับ น้ำมันหายที่แพ control ตำแหน่งที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือที่ตัว spool วาล์วกับเสื้อนี่แหละครับ ก็เนื่องจากเราไม่มีประวัติไม่มีประวัติของรถเลยนะครับเพราะว่าป๋าก็ซื้อมาใหม่ด้วย <laughs> ก็เลยมาไล่กันนะครับแต่สำหรับเรื่องของปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ชัดเจนครับเสียงดีครับ เสียงดีไม่มีเสียงหอนเลยครับ pressure นิ่งเป๊ะ ตัดระบบ แพ control ตัวอื่นนี่ได้หมดครับ มีปัญหาที่ ที่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ spool วาล์วดูไม่สวยเลยครับเหมือนมีการขัดมาอย่างมากแล้วจะ ทำการไล่เช็คประวัติดูนะครับพอจะรู้หรือเปล่าแต่ดูจากประสบการณ์ช่างนะฮะ เป็นการขัดแน่นอนนะครับ หนึ่งมีการขัดที่ spool วาล์ว ความเรียบเงากริบเนี่ยไม่เหลือแล้วครับเหลือเป็นรอยด้านๆเลยครับ แล้วก็สองรอยไหม้นี่แหละฮะ เกิดจากอะไรเหมือนเหมือนเราแก๊สเป็นลนนะครับตามลำตัว spool วาล์วนี่ ไหม้เป็นสีน้ำตาลไปเลยฮะ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็น spool วาล์วของคันอื่นที่โดนไฟไหม้แล้วมาสวมหรือเปล่า ก็เดี๋ยวจะ ทำการหา spool วาล์วตัวใหม่มาทดสอบดูนะครับ ก็น่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดไล่จนกว่าจะเจอแล้วครับ เดี๋ยวก็จะต้องเบรกตรงนี้ไว้ก่อนนะครับให้ ป๋าทำการตักทรายก่อน อ่าเดี๋ยวผมจะ ลองเสาะหาสพูลวาล์วตัวใหม่มาสวมให้ป๋าดู นะครับว่ามันจะ pressure สูงขึ้นมากแค่ไหน สำหรับ pressure ตัวเดินที่หายไปตอนร้อนก็เหลือตัวเดียวนี่แหละครับ นี่แหละฮะซีลหัวใจเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนให้ป๋าอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวปิดคลิปนี้กันตรงนี้เลยนะครับ สรุปการหาสาเหตุของไอ้ตัวเนี่ย <laughs> ไล่มาทั้งหมดหกจุดนะครับ มาเหลือที่สพูลวาล์วตรงแพ control แล้วครับ เดี๋ยวก็จะหาตัวใหม่มาทดสอบดู จะได้ฟันธงแล้วครับแล้วก็จะทำการแก้ไขต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม